I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do it.
หลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทยเขี่ยราชาแห่งเจ้าอาเซียน กระเด็นตกรอบไปด้วยผลสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์กับอีกระเบิดสองลูกที่โดนไทยทิ้งบอมในเกมนัดแรกไปก่อนหน้านี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าในทุกเพจฟุตบอลเวียดนามแทบจะลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนเกมไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเวียดนามหรือแม้กระทั่งสื่อของทางเวียดนามเอง ต่างก็มีความมั่นอย่างมากว่าจะถอนแค้นทีมชาติไทยแล้วก็ผ่านเข้าสู่ในรอบชิงได้นะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปดูคอมเมนต์หลังเกมแล้วก็ก่อนเกมกันดูสักหน่อยนะครับ เมื่อจับมาไฟกันแล้วมันจะต่างกันแล้วก็มันแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน แอดจะเริ่มจากคอมเมนต์หลังเกมที่สองกันก่อนนะครับ คอยตามด้วยคอมเมนต์ก่อนเกมสลับกันไป ถึงไทยจะชนะแต่ก็ไม่ได้ทำให้เวียดนามรู้สึกท้ออะไรหรอกนะ แค่ไม่มีโชคก็แค่นั้น และนัดนี้ไทยก็ใช่ว่าจะสามารถทำเกมได้ โดนเวียดนามกดตลอดทั้งเกมไม่ใช่เหรอ อาศัยแค่ความได้เปรียบจากกรรมการในเกมก่อนหน้า เท่าที่เห็นในเกมนี้ดูเหมือนจะกลัวเสียประตูจนขาสั่นเชียว ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ เขาชนะมาสองประตูต่อศูนย์แล้วจะยังให้เขาเล่นอะไรกันพวก นี่ไม่รู้จริงๆนะเหรอ คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ สกิลอย่างชนาธิปนะจะเอาให้อยู่มัด ไม่ให้ได้แม้กระทั่งเลี้ยงบอลตราบใดที่กรรมการเป่าอย่างยุติธรรมก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะไม่ได้กลัวไทยเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผู้เล่นของเวียดนามยังคงมีพวกประเภทที่ถูกส่งลงมาในฐานะตัวสำรองเล่นได้ไม่กี่นาที แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไป และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย แต่สิ่งที่แปลกก็คือนักเตะประเภทนี้ยังถูกยกย่องว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ มันช่างบ้าบอสิ้นดี คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ ที่เราแพ้มันก็เพราะกรรมการ เชื่อเลยว่าเราจะตีเสมอได้ไม่ยาก ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า โค้ชปาร์คจะโยนบอลเข้าไปมันก็คงจะไร้ประโยชน์ ช่วยดูกองหลังของไทยหน่อยสิ ผมนึกว่าเสาโทรศัพท์ที่กรุงฮานอย และแนวรับของไทยก็ดีเกินกว่าที่เราจะเล่นโต้กลับด้วยซ้ำ คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เกมแรกสองประตูต่อศูนย์เราสามารถเปลี่ยนเป็นสามประตูต่อสองได้ ความฝันมันไม่ได้เก็บภาษีดังนั้น เราสามารถฝันต่อได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ พวกนายจะเห็นเวียดนามชนะไทยได้ก็แค่ในเกมกระชับมิตร เท่านั้นแหละพวก ส่วนในทัวร์นาเมนต์หลักสี่นัดหลังสุด แพ้หนึ่งเสมอสามชนะศูนย์โดยสองนัดนี้โดนไทยสอยจนหน้าคว่ำ โชคดีที่เวียดนามไม่แพ้สองนัดติด แพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง ตอนนี้จะมีใครกล้าพูดว่า เวียดนามคู่ควรกับการสู้กับญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ไม่ได้เกรงกลัวไทยแล้ว คืออยากจะบอกว่าการที่เล่นกับทีมชั้นนำเอเชีย มันไม่ได้หมายความว่าเวียดนามจะได้เข้าใกล้ระดับทีมชั้นนำหรอกนะ คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ ผมเชื่อว่าเวียดนามจะชนะไทย สอง ประตู แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชนะไทย หนึ่ง ประตู ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เสมอไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ บอกตรงๆว่าตอนนี้ความรู้สึกมันเหมือนกับโดนเมียบอกปัดว่า คืนนี้อย่าหวังว่าจะได้ทำการบ้านเลยว่ะ <laughs> คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ ผมมาจากโลกแห่งอนาคต เวียดนามจะกินไทย สามประตูต่อศูนย์ ใน เก้าสิบ นาที และอีกหนึ่งประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เวียดนามจะชนะไทย สี่สอง เขี่ยไทยตกรอบแบบล้อๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มาโน่นี่ทำแสบกับเวียดนามจริงๆ ผมคิดว่านะก่อนหน้านี้ เขาคงต้องมาหาข้อมูลที่เวียดนามแน่ๆ ถึงต้องย้ายมาคุมทีมที่โฮจิมินห์ คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เกมระหว่างอินโดกับสิงคโปร์ที่เหลือ แปดเก้า คน มันจะเป็นแรงบันดาลใจกับเวียดนามของเราในการโค่นไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เหม็นขี้หน้าไอ้พวกคนไทยชะมัด อยากจะกระโดดฟันศอกท่ามวยไทยใส่พวกมันจริงๆ ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ใจเย็นพวกแค่นี้ยังไม่ขายขี้หน้าพอเหรอ ยังจะแสดงพฤติกรรมน่าอับอายอีกเหรอ คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เกมที่สองขอแค่ผู้ตัดสินตัดสินอย่างยุติธรรม เหลือจากนั้นเดี๋ยวเวียดนามจะอัดไทยเอง คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ทีมชาติเวียดนามไม่สามารถเอาชนะไทยมา สิบสาม ปีแล้ว ของทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการ สี่นัดล่าสุดที่พบกับไทย เวียดนามยังยิงประตูไทยไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวอีกด้วย เฮ้ย คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ ชนะเกมแรกได้ก็เพราะกรรมการ ทำเป็นดีดาก็ทำไป นัดที่สอง เดี๋ยวเวียดนามจะตบให้หน้าหงาย คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ทีมชาติไทยนั้นระดับสูงกว่าเวียดนาม ก็ไม่น่าจะใช่ทั้งหมด แน่นอนว่าตอนนี้พวกเขามีผู้เล่นระดับสูงบางคน แต่ทั้งหมดนั้นก็ล้วนอายุมาก ซึ่งสำหรับเวียดนามของเราในปีนี้ยังคงขาดปัจจัยสำคัญอีกมากมาย ส่วนหนึ่งก็ยังคงอายุน้อยกว่าไทยดังนั้น ในอนาคตนักเตะเหล่านี้ยังจะเป็นกำลังสำคัญไปอีกนานกว่านักเตะของทีมชาติไทยในปัจจุบัน ตอนนี้ทั้งสองทีมก็กำลังมีฟอร์มการเล่นที่ดี ถ้าหากว่าสู้กันต่างก็ต้องวัดกันที่ใครทำผิดน้อยกว่านั่นถึงจะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เกมที่สองนี้มังกรทองของเราจะสยบช้างสยามวัดทองได้อย่างแน่นอน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ ทีมชาติไทยกินผลไม้เวียดนามไปสองลูก แล้วก็เล่นแผนเกมรับป้องกัน ซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องปกติ และแน่นอนว่าระดับในปัจจุบันของเวียดนามนั้นยังคงด้อยกว่าไทย คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เวียดนามจะเข้ารอบด้วยผลสกอร์ สามประตูต่อสองแน่นอน ไม่พูดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตอนนี้แพ้กับหนุ่มๆชาวไทย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องดีๆให้ฟังเรื่องนึง ฟุตบอลของเรานะ่ะ มันจะได้รู้สักทีไง ว่าเรากำลังยืนอยู่ตรงไหน และต้องฝึกอีกมากมายเพียงใด เพื่อที่จะได้ไม่เป็นผู้แพ้ และจะได้เป็นราชาเจ้าอาเซียนอย่างแท้จริง <laughs> คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ ถ้าหากว่าแพ้ไทยในเกมที่สองอีก ผมจะไม่เล่นเน็ตหนึ่งอาทิตย์ พวกคนไทยมันต้องมาล้อเราแน่ๆ มันมาแน่ๆ ผมการันตีได้เลย <laughs> คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไทยยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม อันที่จริงผมอยากจะให้คะแนนทีมชาติไทยมากกว่านะ ถึงแม้จะมองดูว่าระดับสูสีกันระหว่างเวียดนามกับไทย และผมคิดว่าสำหรับทีมชาติไทยแล้วสิ่งที่เจอจรัสและสว่างไสวที่สุดของทีมชาติไทยนั้น ทุกคนคงจะรู้ดีว่านั่นคือชนาธิป ต้องยอมรับเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณตอนนี้แล้ว คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เวียดนามชนะชัวร์แล้วก็โพสต์ภาพภาพนี้นะครับ <laughs> ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า กองหน้าของเวียดนามไม่มีผู้เล่นประเภทตัวสูงใหญ่ เลยไม่สามารถทำอะไรกับลูกบอลได้ เมื่อพวกเขาต้องเจอกับเสาโทรศัพท์วัดทองสยาม คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เมื่อก่อนนั้นมันก็เป็นเพียงแค่อดีต ตอนนี้เวียดนามไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว อัดทีมชาติไทยให้น่วมในเกมที่สอง พิสูจน์ให้พวกเขาได้รู้ไปเลยว่า กลุ่มนั้นมันอ่อนแอกว่ากลุ่มของเวียดนามและอินโด เพราะเราทั้งสองทีมจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก้มหน้าแล้วก็ยอมรับมันแค่นั้นก็จบแล้ว เพราะเท่าที่เห็นยังไงซะ มาตรฐานของไทยก็ยังคงเหนือกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ ไม่ได้หวังมากแต่ก็ขอมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เวียดนามจะชนะไทย สามประตูต่อหนึ่ง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ ตอนนี้นะ ไทยกับเวียดนามสูสีกัน ไทยอาจจะทำได้ดีกว่าในเกมนัดแรก แต่เพราะมีตัวช่วยอย่างกรรมการ ส่วนในเกมที่สองเจอเวียดนามกดตลอดทั้งเกม ทำให้เวียดนามของเราต้องพบกับกำแพงขนาดยักษ์ รถบัสขนาดใหญ่ แม้ผลการแข่งขันจะออกมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี และคู่ควรกับการรับชม แต่เราต้องพัฒนาในรูปแบบของการโจมตีให้มีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ หวังว่าเราจะสร้างปาฏิหาริย์เอาชนะทีมชาติไทย และผ่านเข้าสู่รอบชิงได้นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตอนนี้คงพากันรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมอินโดนีเซียถึงต้องยิงมาเลเซียให้เยอะ เพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงไง เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม ส่วนเวียดนามไม่รู้ทำอะไรกัน เราผู้ฝึกสอนสตาฟโค้ชต่างๆของเวียดนาม พากันคำนวณผิดพลาดอย่างมหันต์ในการสู้กับลาวและกัมพูชา แต่จะโทษใครล่ะ เพราะมันล้มเหลวในทัวร์นาเมนต์ไปแล้ว ซุปเปอร์สตาร์ในทีมก็ไร้ประโยชน์ ยิงแต่ละครั้งสอยนกบนฟ้าโน่น จะสู้กับไทยเหรอ อยากชนะไทยเหรอ โค้ชปาร์คคงต้องกลับไปซ้อมจบสกอร์สมัยก่อนมั้ง คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ สิ่งที่ผิดพลาดที่สุดก็คือโชคชะตานำพาความซวยมาให้เราได้เจอกับทีมชาติไทยในรอบรอง แต่ไม่เป็นไรเกมที่สอง เราจะเขียนโชคชะตาของเราเอง ขอแค่ตัดสินให้ยุติธรรมก็พอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ การชนะแล้วก็แพ้มันก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเรากำลังยืนอยู่ตรงไหน อย่าพากันหลงผิดเกี่ยวกับศักยภาพของตัวเองไปเลยพวก คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ คือเท่าที่ผมจำได้เวียดนามไม่เคยกลับมาได้เลย หลังจากที่ถูกนำก่อนสองประตู รู้ดีว่าพูดอะไรไม่ได้มาก แต่ควรรู้ไว้ว่า คราวนี้ไทยนี่แหละที่จะเป็นทีมแรกที่พ่ายแพ้กับเวียดนาม คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ ประวัติศาสตร์จะจดจำเพียงแค่ผู้ชนะเท่านั้นเพื่อน ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะมีเสน่ห์มากมาย เวียดนามตอนนี้ราวกับตกอยู่ในมนต์สะกดของไทย คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เวียดนามจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กลับมาได้สุดดราม่า ไม่ต่างจากการที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเอซีมิลาน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า รู้ว่าแพ้แต่ก็ยังสะอื้น <laughs> คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ กำลังใจก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลแค่ขอให้พวกคุณนั้นโชคดีแล้วก็มีรอยยิ้ม และฉันเองก็หวังว่าพวกคุณจะมีกำลังใจขึ้นนะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของสาวเวียดนามท่านหนึ่งนะครับ ได้ให้กำลังใจไว้ก่อนเกม ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ ยอมรับความจริงว่าทีมชาติไทยนั้นเป็นราชาแห่งเจ้าอาเซียนตัวจริง ไม่ใช่ตัวปลอมอย่างเรา คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ ผู้เล่นของเวียดนามจะทำเข้าประตูตัวเอง ส่งผลให้เวียดนามชนะไทย สามประตูต่อศูนย์ ทิสตองโดจะเป็นฮีโร่ของเรา ผู้เล่นเวียดนามคนนี้นี่เองนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มีบางพวกเมื่อแพ้ก็ได้แต่โทษโน่นโทษนี่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพากันเอาชนะได้อย่างไร ส่วนมากก็เป็นพวกเด็กเรียนที่เล่น เฟซบุ๊ก พากันสาปแช่งผู้ตัดสินต่างๆนานา เด็กเหล่านี้ถูกชักจูงจมูก แทบจะเป็นประสาทหลอนแล้วก็หลงตัวเอง คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เรายอมรับว่าเราก็ยังคงด้อยกว่าไทยในหลายๆด้าน งานนี้การเจอกันในเกมที่สอง คงจะเป็นเรื่องยากเอามากๆ ตามข้อมูลสถิติมันก็บ่งบอกมาตลอดอยู่แล้วแหละ ทำใจไว้แล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ เล่นโง่ๆเหมือนวัว ร้องฟูมฟายว่าจะพากันเอาชนะไทย คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ สโมสรโฮจิมินห์ควรที่จะโละนักเตะในสโมสรทิ้งไปทั้งหมดนะ ดูประเทศไทยเขาเล่นสิ เห็นหรือเปล่า มีตาไหม ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ทำไมมันนึกถึงคำพูดของเกียรติศักดิ์ที่ว่าแม้เวียดนามจะใช้เวลานานกว่า สิบ ปี ก็ตามไทยไม่ทัน คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เกมที่สองในคืนนี้ถ้าเวียดนามยิงออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ใน สิบห้า นาทีแรก ไทยจะเป็นผู้กลับบ้าน แต่หากเวียดนามไม่สามารถยิงไทยใน สิบห้า นาทีแรกได้ เห็นทีเวียดนามคงจะเป็นฝ่ายที่ต้องกลับบ้านเป็นแน่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เวียดนามไม่สามารถสู้ทีมชาติไทยได้หรอก เพราะความเป็นเลิศของชนาธิป นี่คือนักเตะที่ได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อมีเขาทีมชาติไทยจะแตกต่างอย่างมาก คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ สำหรับโค้ชมาโน่นั้นทำให้ทุกคนประหลาดใจไม่น้อย ไม่คิดว่าจะได้มาเจอเวียดนามเร็วขนาดนี้ นัดหน้าคุณจะมีรอยข่วนที่หน้าผากแน่นอน เพราะไทยนั้นขมขื่นกับเวียดนามมา สองสาม ปีแล้ว นะจ๊ะจะบอกให้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยอมรับว่ากองหน้าของไทยคมจริงๆ เวียดนามไม่มีใครที่สามารถทำได้แบบชนาธิปแล้วก็ธีรศิลป์ว่าแล้วคิดไปก็น่าเบื่อเปล่าๆแม้ว่าโดยรวมแล้วจะยังไม่ท่วมท้นซะทีเดียว แต่แนวรุกของไทยก็นับว่าแจ่มแจ๋วอย่างมาก คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ ถ้าหากว่าปีนี้มันยากงั้นเอาไว้ปีหน้าแล้วกันนะพวก <laughs> แล้วก็หวังว่าปีหน้าสโมสรจะไม่ปล่อยตัวชนาธิปมาด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวียดนามต้องใช้ สามสี่ คนเพื่อที่จะหยุดชนาธิป ในเกมนัดแรกมีช็อตหนึ่งที่ถูกลุมถึง สี่ คน แต่ชนาธิปก็ยังสามารถเลี้ยงบอลเอาตัวรอด จ่ายบอลให้เพื่อนไปได้เฉยเลย คอมเมนต์ก่อนเกมนะครับ เวียดนามจะชนะไทย สี่ประตูต่อศูนย์แน่นอน นักเตะของเรารุ่นนี้ยังมีดีพอที่จะกินหม้อไฟไทยได้สบายบรือ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ ชนะหรือแพ้มันก็ไม่สำคัญ ที่สำคัญคือไอ้พวกคนไทยมันมาล้อเลียนเรานี่แหละ แม่งเจ็บใจจริงๆ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามบางส่วนนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเขี่ยเวียดนามตกรอบในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน วันนี้ไปแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby.